สวัสดีค่ะ บางแคแผ่นดินไหวแรงมาก ทางประจวบเป็นไงบ้างคะ ถึงไหม อ๋อ ไม่ถึงใช่ไหมคะ ที่นี่แรงมากเลย กำลังยืนอยู่ น้ำในกะละมังกระฉอกกระเด็นหมดเลย สวัสดีค่ะ คุณบอสกร อ๋อ น้องน่ารักจัง ค่ะ พี่เปิดไลฟ์เพราะว่าที่บางแคแผ่นดินไหว แรงค่ะ แรง ขนาดน้ำในกะละมังอะค่ะ กระฉอกกระเด็นหมดเลย ทีแรกก็เข้าใจว่ามึนหัว คุณไข่นุ้ยสวัสดีค่ะ พวกน้องๆเขาทำงานกันฝั่งนู้นเขาร้องกันลั่นเลย ถึงได้รู้ว่าที่จริงๆแล้วแผ่นดินไหว นึกว่ามึนหัวเอง ไม่น่าจะมีนะ มีแต่รู้สึกทางหนองแขมอะ บ่อปลาค่ะ น้ำลดน่ะ แต่แรงแรงมากยืนแทบล้มอะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ที่รอยร้าวจากเมืองกาญใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เข้าใจว่า กรุงเทพไม่น่าจะมีได้ยังไงไม่รู้ ขอโทษถ้าไม่ได้ทักทายใคร ยังสั่นอยู่ ตกใจ บ้านมันแกว่งเลยอะ หลายๆหลายๆคนเลยเขาวิ่งออกนอกบ้านกันหมด ทักทายกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาค่ะ คุณไข่นุ้ย คุณลุงคำหลา คุณลื่นความ คุณไข่นุ้ยมาให้หลายหลายช่องเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อีกสักแป๊บหนึ่งขออนุญาตลงนะคะ เป็นห่วงที่ร้าน เด็กๆเป็นยังไงกันมั่งไม่รู้ ไลน์ติดต่อไม่ได้ อาจต้องไปด้วยตัวเอง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลย ทั้งที่ที่อยู่ข้างบน ทั้งที่ที่ลงมาทักทาย ทั้งที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอ อีก1 นาทีขอลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่มน ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทั้งอยู่ข้างบนแล้วก็ทั้งที่ลงมาทักทาย ขออนุญาตลงเวทีนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ